นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าฤดูไข้หวัดใหญ่ปีนี้กำลังเข้มข้นขึ้นอย่างรวดเร็ว รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเผยข้อมูลที่น่าตกใจผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวานนี้ว่าจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ภายในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุ่งสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ด ราย ซึ่งนับเป็นตัวเลขที่สูงกว่าสัปดาห์ก่อนหน้าอย่างชัดเจน และถ้านับรวมตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม ที่ผ่านมามีผู้ป่วยสะสมเกือบถึง สี่หมื่น รายแล้ว แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือการคาดการณ์ของหมอธีระที่แสดงความเห็นว่าเดือนนี้คือช่วงเวลาที่ไข้หวัดใหญ่จะระบาดถึงจุดสูงสุดหรือที่เรียกว่าจุดพีคของการระบาดซึ่งนั่นหมายความว่าจำนวนผู้ป่วยอาจจะเพิ่มขึ้นอีกในไม่ช้าทำให้ทุกคนควรตระหนักและเตรียมพร้อมรับมืออย่างจริงจัง นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่เราทุกคนไม่ควรมองข้ามและควรมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดมากขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวเราและคนที่รักตกเป็นเหยื่อของโรคนี้เช่นการได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันนอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัดและสวมหน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็น และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไปว่าไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่โรคเล็กน้อยที่สามารถละเลยได้บางครั้งผู้ป่วยอาจมีอาการรุนแรงจนถึงขั้นต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหรือมีภาวะแทรกซ้อนที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้พร้อมจะรับมือกับการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปีนี้หรือยังแบ่งปันความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างและด้วยมุมมองที่แตกต่างเราอาจได้ข้อคิดใหม่ๆที่ช่วยกันต่อสู้กับโรคนี้ได้ดียิ่งขึ้น